นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm วันนัดกันอย่างมั่นคง
เมื่อกี้เจ๊ไปซื้อโจ๊กอะก็เลยซื้อมาเผื่อนัดกับนัดด้วยอะจ้า อันนี้ใส่ขิงไม่ใส่ไข่ของนัดนี่
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้ใส่ไข่ไม่ใส่ขิงของนัดนี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
เอา อ๋อ โอ้ย มือสกปรกหรือเปล่าเนี่ย
ส่วนอันนี้ของเจี๊ยบเอง
ใส่ทั้งไข่ทั้งขิง
ใส่ทั้งไข่ทั้งขิงเออ
แล้วนัดกับนัดจะกินเลยหรือเปล่าอาจารย์เดี๋ยวเจี๊ยบจะได้แกะให้
เดี๋ยวนัดแกะให้
ถ้างั้นเดี๋ยวเจี๊ยบไปเอาชามให้แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวนัดเอาชามให้เอง
ถ้างั้นเจี๊ยบไปฉี่ดีกว่า
เดี๋ยวนัดฉี่ให้เอง
เดี๋ยวนัดฉี่ให้เอง
อืมเฉียว
ดีเหมือนกันเนอะที่เจี๊ยบได้กลับมาเจอนัดกับนัดอีกอ่ะนี่ความรู้สึกของเจี๊ยบนะเหมือนเราเพิ่งเรียนจบไปเมื่อวานนี้เองเนาะ
อืม
นึกถึงตอนปีสองอ่ะ นัดนะมาคุกเข่ายื่นดอกกุหลาบสีขาวให้เจี๊ยบ นึกถึงทีไรก็ขำทุกทีเลย
อ๋อไอ้ดอกกุหลาบสีขาวที่แกเอาให้น้องก้อยแต่น้องเขาไม่เอาอ่ะแกเอาไม่เจี๊ยบเหรอ
ไม่ไม่จริงไม่จริง จำผิดคนแล้วอ๋อ
อ๋ออ๋อฉันจำผิด <laughs> พอหลังจากน้องก้อยเลยนะแกก็เอาไปให้น้องนก พอน้องนกเขาไม่เอานะแกก็ให้น้องบีกับน้องซีที่เป็นฝาแฝดกัน พอน้องเขาไม่เอาอีกนะแกก็เอาไปให้น้องโน้ต น้องบีม น้องเกดน้องดาว
ว่ายแล้วพี่กินโจ๊กอะเดี๋ยวเย็น
นี่ ตกลงกุหลาบที่เจี๊ยบได้เนี่ยผ่านมือมากี่มือแล้วฮะ
สองมือเองมือซ้ายกับมือขวาอารวมกันเป็นหัวใจ
กินกันดีกว่าเนาะ
ตลอดเลย
ไหน อืม
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
ใครอะ
เฮ้ย ไอ้นัทช่วยจับลูก
ลวกเลย
เฮ้ยปล่อยสิวะปล่อย
เจ๊อะไรไอ้หวาน
เฮ้ยปล่อยสิวะ
นี่ใช่ไหมเจี๊ยบไอ้โจรโรคจิตที่มึงตามเจี๊ยบมา
มันต้องใช่อยู่แล้วกระทืบมันเลยดีกว่า
โอ้ย
เอาเลย
เอาเลยพี่เอาเลย
ใจเย็นใจเย็นนะ
เอาเลย
หยุด
เอาเลย
หยุด นี่พวกแกทำอะไรนักสืบของฉันเนี่ย
นักสืบ
ก็ใช่อะสิ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นนักสืบที่ฉันจ้างมาตามสืบนางเมียน้อยผัวฉัน
เมียน้อยอะไรกันครับพี่
ก็อีนางนั่นไงฮะอีนางผู้หญิงคนนั้นแหละเป็นเมียน้อยผัวฉัน นี่มาให้แม่ตบเอาเลือดชั่วออกมาซะหน่อยเถอะมะ ไปไปดิไปไหนไปไหนฮะ อีนางผีนะฮะไม่มีปัญญาหาผัวเองแล้วไงยังไม่ได้ผัวคนอื่นเขาเนี่ยฮะเฮ้ย
ถ้าพี่โดดอีกทีผมปล่อยพี่จริงด้วย ผมพี่เข้าใจผิดแล้วแหละเพื่อนผมอะไม่มีทางเป็นเมียน้อยใครหรอก
แกไม่รู้เรื่องอะไรเงียบไปเลยดีกว่า นักสืบของฉันเนี่ยเขาตามอีนี่มาตั้งหลายวันแล้วแล้วเขาก็เห็นกับตาว่ามันอยู่กินกับผัวของฉัน แล้วพอมันเริ่มรู้ตัวว่ามันโดนตามเนี่ยมันก็เลยหนีออกมาจากห้องที่ผัวฉันซื้อให้มัน แล้วก็เที่ยวบอกใครต่อใครมันโดนโรคจิตตามล่าตัวอยู่อ่ะ เฮ้ย ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้ตบแกเนี่ยฉันไม่กลับบ้านแน่
ใจเย็นพี่
ผมพี่กลับไปเถอะ อย่ามาใช้กำลังที่นี่เลย
ฉันไม่กลับ
ถ้าพี่ไม่กลับ ผมจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุกยามวิกาลแล้วก็พยายามทำร้ายผู้อื่น
กลับก็ได้ แต่ฉันให้เจอแกข้างนอกนะฉันตบแกล้างด้วยน้ำยาขัดส้วมแน่
เฮ้ยเอายี่ห้ออะไรคะจะมีขาย
กลับ
เฮ้ยอยู่มานี่ โอ้ย ไม่น้อยเขาเหรอ
จริงเหรอเจี๊ยบ
โอ้ย ตาย หน้าตาก็ดีอ่ะ
เอะอะไรกันฮะเอะอะไรกันนะอุ้ยตายแล้วมีเรื่องอะไรกันเหรอลูก
เออคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ป้า
มีเรื่องอะไรกันเหรอจ๊ะลูก
ไม่มีอะไรครับอาจารย์ป้า
แบบนี้ฉันว่าต้องมีแน่เลยเล่ามาเดี๋ยวนี้นะส้มจี๊ด
โอ้ยเยอะค่ะเดี๋ยวม้อยฟัง
ก็เล่าเลยสิเดี๋ยวนี้เลยฉันอยากรู้
อืมใจเย็นนะ
จะได้ยังไงเรื่องนี้เกี่ยวกับลูกฉันนะเล่าเดี๋ยวนี้ส้มจี๊ด
แน่ไอ้ประกิตแกก็ได้บอกรักน้องไก่เขาไปแล้วแล้วเขาก็ปฏิเสธว่าไม่รักแกแล้วแกยังจะมีหน้าไปตื้อเขาอีกเลย
ลุง นี่หัวคนนะไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม กดแล้วจะได้มีแบงค์ออกมาแหม ลุงรู้ยังไม่รู้อะไรวันนี้น้องไก่ต้องตกหลุมรักผมแน่ๆเพราะว่าพี่ฉักฉีดของผมเนี่ยให้คาถายิงรักยิงหลงกับผมมาแล้ว
ถูกต้อง <laughs> ไอ้ปกิจเองจำวิธีใช้คาถาที่ข้าสอนเองได้ไหม
เฮ้ยจำได้ เวลาน้องไก่เดินผ่านมาช่วงเวลาที่เราสบสายตากันรีบท่องคาถาก่อนที่เขาจะกระพริบตาเท่านี้แหละเขาจะรักผมหัวปักหัวปั๊มทันที
ไหนลองท่องให้ฟังสิ
เอาของจริงเลย
ใช่
โอมจงมองตาโอมจงมองมาโอมจงรักจงหลงจงรักจงหลงยงยงฮี
อ๋อ คาถาบ้าอะไรคาถาให้ม้าหลงรักเรื่องไงถึงได้มีฮี่ด้วยเนี่ยฮะ
ไม่รู้อะไรใช่แล้วไสยศาสตร์มีจริงไม่เชื่อแต่เฮ้ย มาแล้ว ไก่ไงไก่ไงเด็กเองไง เฮ้ยอย่าลืมท่องคาถาบทนี้ให้จบนะอย่าให้เขาเมินหน้าไปไหนเด็ดขาดนะเดี๋ยวไม่สำเร็จไปลุยลุย โอ้ มานี่ เอ็งมาย่างฉายันมาเนี่ย มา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 อยู่ได้
เมื่อกี้ตื่นเต้น
อย่าตื่นเต้นสมาธิสมาธิ ไปชู้เขา
ไปนะ เดี๋ยวก็อดหรอก
พี่ใช้ได้ผลจริงๆเลยอะดูดิเขามองตาไม่กระพริบเลยยิ้มหวานเลยอะ พี่คะ
ครับ
หืม มองอะไรไม่ทราบจ๊ะมีปัญหามากเลยไงฮะทำปากขมุกขมิบแบบนี้แกด่าแม่ใช่เหรอ ฮะเปล่าครับไม่ต้องเปล่าเลยไม่ต้องเปล่าเลย แก้ตัวไม่ต้องโดนอีก
อะไรของแกว่าไม่เห็นได้ผลเลย ของแกชัดๆเลยเนี่ยโอ้โหไม่ต้องสนใจคาถาหรอกสนใจไอ้ไก่แม่ไม้มวยไทยมรดกโลกสุดยอดของเมืองไทยเลย
พอแล้วจ้า
เนี่ยนะคนเรานะแทนที่ใช้ความจริงใจไปจีบเขาอะดันใช้ไสยศาสตร์ อวิชาเลยเนี่ยเป็นไงล่ะสมน้ำหน้าสิ เละคาเท้าเลย
มันเป็นไงล่ะ
เป็นไง
แสบหน้าดิ
เองมัวแต่เชื่อคาถาเกือบจะคาที่เลยไหมล่ะ
เออพี่มจิตซักผ้าครับ อืม งั้นผมฝากซักสองตัวดิพี่
โอ๊ยบ้าแกไม่ใช่ผัวฉัน
ซักผ้าต้องเป็นผัวก่อนล่ะครับ
โอ้
มันง่ายที่จะซักผ้าแต่มันยากที่จะซักผ้าของคนอื่นเนาะ
โอ๊ย ตัวเดียวก็แย่แล้วมาทำไมแล้วสองตัวเนี่ย
พี่ทองอิน ไอ้คำว่าตัวเมื่อกี้ก็หมายถึงคนหรือหมาพี่
ที่แท้มันไม่มีโจรโรคจิตอะไรนั่นเลยมาตั้งแต่ต้น ไอ้สองนัดเนี่ยแค่เดินเพื่อนหลอกเท่านั้นเอง
ถูกต้องแล้วลุง
ถ้าเมียฉันไม่ชอบไปสอดรู้เรื่องชาวบ้านแล้วก็เก็บมาเล่าให้ฉันฟังนะฉันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ตาไหน
เอาหงอยหงอย
ใช้ไม่ได้ การศึกษาก็ดีหน้าตาก็ดีแต่ด้านไปเป็นเมียน้อยผัวชาวบ้านซะงั้นน่ะไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษซะบ้างเลยฉันก็ไม่ ตาหมาย คืนนี้ได้นอนกับสมชาย
ดีจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ
เอา บรรยากาศ
ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับว่าเจี๊ยบอ่ะเขาจะเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ย
โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละนัดเอ้ยเวลามันเปลี่ยนคนเรามันก็เปลี่ยนไปด้วย
ใช่ลูก
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลวลงเท่านั้นเองแหละ อ่ะนี่เอายกตัวอย่างง่ายๆเลยก็แล้วกัน ดูยังไม่ให้ฉันสิ ตอนสาวๆน่ะขี้เล แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นขี้เล ขี้เล ให้สองเลเลยเอง
ตามไป น้อยแต่สมชาย
อุ้ยดีลุงเปลี่ยนบรรยากาศ
ไม่ต้องฟังถนน
พี่นัท
เจี๊ยบกลับก่อนนะ ขอบคุณนัทมากเลยนะที่ให้ที่พักเจี๊ยบอะ
เจี๊ยบ ดูแลตัวเองดีๆนะ
พี่นัท น่าสงสารเจี๊ยบเขาเนาะ เขาคงเหนื่อยแย่เลยอะ ก็นอกจากเขาจะต้องดูแลตัวเองแล้วนะ เขาต้องดูแลใจผมด้วยพี่นัท
โอ้โหไปฝากเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
แอบกิ๊กกัน
โอ้ย
อาจารย์ป้า
อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูก
แต่พี่นัทเตะผม
นายนัท
คุณลุงครับ
เฮ้ย
ลุงครับ
ไปทางอื่นขยับตัวไม่รอดเลย
นัดอย่าผิดนัด